สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนากุมภ์ท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ ชาวลัคนาชาวราศีกุมภ์นะคะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านจะเป็นยังไงบ้างที่สำคัญนะคะท่านจะมีโชคมีลาภหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะ โดยภาพรวมนะคะชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ท่านจะมีการเดินทางอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านใดที่ตั้งใจว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะเดินทางไปณหนแห่งใดก็ตามหรือตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามเป็นเดือนที่ท่านจะได้ลงมือทำที่สำคัญเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะโดยเฉพาะในด้านของการงาน มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆมีดวงได้สัมผัสกับสิ่งใหม่ๆและท่าน จะมีการตัดสินใจ บางสิ่งบางอย่างอีกครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือไม่ก็เรื่องของความรักนะคะคือพูดง่ายๆงานเงินความรักเรื่องส่วนตัว ท่านจะมีการตัดสินใจในช่วงเดือนพฤษภาคม ถามว่าสามารถตัดสินใจได้ไหมท่านสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่ท่าน ยังคง มีคือพูดได้ง่ายท่านค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจ และ ท่านจะเป็นคนที่นิ่งมากขึ้น เป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ส่งผลให้การตัดสินใจของท่านนั้น มักจะไม่ค่อยผิดพลาดไม่ว่าท่านจะตัดสินใจไปในรูปแบบใดก็ตามนะคะจะทำหรือว่าไปต่อ อาจะขออภัยนะคะจะหยุดหรือว่าไปต่อ หรือ ท่านจะพูดหรือไม่พูดคือเรื่องราวเหล่านี้ มันจะเกิดจากความคิดของท่าน ที่ได้คิดเอาไว้แล้วว่าท่านจะตัดสินใจยังไงส่งผลให้การตัดสินใจของท่านนั้นค่อนข้างที่จะถูกต้องนะคะเป็นเดือนที่ท่านนั้น มีสติในการตัดสินใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใด อยากให้ท่านนะคะ พยายามสร้างพลังบวกให้กับตัวเองนิดนึงนะ เพราะว่าบางช่วงบางจังหวะมันก็จะมีอารมณ์ที่ว่าเบื่อเซ็งกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อาจจะเบื่องาน หรือไม่ก็อาจจะเผชิญกับปัญหาบางอย่าง ส่งผลให้ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับชีวิตนะคะ ฉะนั้นท่านจะต้องลุกขึ้นมาสร้างพลังบวกนะคะ พยายาม ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำ หาลีละหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง แล้วท่านจะดีขึ้น อะไรที่ทำแล้วมีความสุขให้ทำ นะคะ ไม่ต้องกดดันตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับท่าน ถ้าท่านไม่ประมาท จะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานและการเงินโดดเด่นมากๆในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นอันว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดบางช่วงบางเวลา ท่านก็จะแอบคิดเยอะคิดมาก แอบ เบื่อเซ็งอยู่บ้างนะคะ ยังไงก็ อยากจะให้ท่านนั้น ลุกขึ้นมานะคะ สู้ค่ะ ไม่ต้องเบื่อหน่าย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอเพียงท่านตั้งใจที่จะทำ จะสำเร็จทุกเรื่อง ถึงแม้ว่าบางเรื่องอาจจะยังไม่สำเร็จในช่วงเดือนพฤษภาคม แต่ก็ใกล้ที่จะถึงเป้าหมายแล้วล่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วมีข่าวดีเกิดขึ้น ไม่ต้องคิดวิตกกังวลใจกับปัญหา ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ค่ะ การงานของท่านจะมีการ เปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ท่านมีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาค่ะ ที่สำคัญบางท่าน การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะถึงขั้นที่ว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือถ้าที่ผ่านมาท่านได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปแล้วนะคะ ท่านก็จะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ตัวท่านเองนะคะ ก็มีความคิดว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง จะมีการตัดสินใจยุติบางสิ่งบางอย่างนะคะ ท่านอาจจะ ไม่ทำบางสิ่งบางอย่างละ ไม่พยายามละ เพราะท่านมีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นรูปเป็นร่างสักที ทั้งๆที่ตัวท่านพยายามที่จะทำ ท่านจะมีการหยุดกับสิ่งสิ่งนั้น และท่านจะเริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเอง แนะนำนะคะ ให้ท่าน เข้าไปศึกษาทางโลกโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือขอคำปรึกษาจากคนที่ท่านไว้ใจ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพื่อนสนิทก็ได้ ลองไปขอคำปรึกษาจากเขาในสิ่งที่ท่านอยากจะทำ เพราะว่าบุคคลเหล่านี้จะให้คำแนะนำกับท่านได้ดี เป็นเดือนที่มีคนคอยช่วยเหลือ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาท่านใดที่ทำงานประจำ ท่านจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เช่นโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะได้ทำงานที่มี คือท่านจะได้ทำงานบางอย่าง ที่มีคนนำมาหยิบยื่นให้ อาจจะเป็นงานมาในรูปแบบของงานพิเศษ หรือจะผู้หลักผู้ใหญ่จะใช้ไหว้วาน ให้ท่านทำงานบางอย่างให้ เป็นงานที่ท่านไม่ค่อยจะเต็มใจนักหรอก แต่พอท่านลงมือทำ ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านมีความสุขกับการที่ได้ทำงานนี้นะคะ คือพูดได้ง่ายโปรเจกต์ใหม่ ท่านไม่อยากทำ แต่พอลงมือทำ พอผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งเข้าที่เข้าทาง ท่านจะรักงานนี้นะคะ มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆค่ะ โอกาสใหม่ๆจะเข้ามาหานะคะ จะมีการสิ้นสุดจากบางสิ่งบางอย่าง หรือปัญหาบางอย่างจะจบลง ท่านจะแก้ไขกับปัญหาสำคัญสำคัญสำเร็จค่ะ ดวงค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน พ่อค้าแม่ขาย พยายามหาไอเดียใหม่ๆ มาช่วยส่งเสริมการขายนะคะ และท่านจะมีการเดินทางด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ถ้าท่านใดที่ตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ ท่านจะทำสำเร็จ การติดต่อ สื่อสาร การยื่นเอกสารจะสำเร็จ ถามว่ามีอุปสรรคไหม มีอุปสรรคอยู่ที่ตัวท่าน และอาจจะมีคนมาสร้างความรำคาญใจอุดอึดอัดใจให้กับท่านบ้าง แต่โดยภาพรวมแล้วท่านจะผ่านพ้นไปได้นะคะ การเงินของท่าน การเงินของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ การเงินเป็นช่วงเดือนที่ท่านมีดวงได้เงินพิเศษนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ เช่นได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่ มันจะมีเงินพิเศษจากบางสิ่งบางอย่างเข้ามา มีดวงได้เงินพิเศษจากการทำมาค้าขาย ได้ผลกำไรหรือว่าได้ออเดอร์เพิ่ม ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางขนส่ง รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ค้าขาย ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน งานบริการต่างๆนะคะ เซลล์ ท่านใดที่พูดคุยเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ที่ยกตัวอย่างมา อาชีพที่ยกตัวอย่างมา เดือนพฤษภาคมนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นนะคะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีคนช่วยเหลือ support เรื่องเงินเงินทองทอง และมีคนช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างกับท่าน เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางจะเพิ่มขึ้น บางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง ลงทุนได้นะคะ แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านนั้น มีความรู้หรือว่าได้ศึกษาหาความรู้มาแล้ว ค่อยๆลงทุนนะคะ อย่าเพิ่งเริ่ม ลงทุนทีละเยอะๆ ค่อยๆลงทุนค่อยๆกินกำไรทีละเล็กละน้อยไปก่อน อย่าใจร้อนสำหรับการลงทุน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับงานมีนะคะ ที่สำคัญ ค่าใช้จ่ายของท่าน ยังคง รับมือได้แต่ว่ารายจ่ายเยอะนะคะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านค่อนข้างที่จะจุกจิกจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาฉะนั้นอย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจตัวเองนะคะให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนิดนึงด้านความรักของท่านในคนโสด คนโสดความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ เป็นความรักที่ คนโสดสนิทนะคะ เป็นช่วงที่ท่านยังไม่ค่อยสนใจเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เพราะว่าท่านกำลังมีเป้าหมายบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านนั้น จะต้องทำ ส่งผลให้ไม่มีเวลาที่จะคิดถึงเรื่องความรักนั่นเองนะคะท่านใดที่โสดแต่ว่ามีคนคุย เป็นเดือนที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากไม่ใช่ไม่ได้งอนกัน นะคะไม่ได้ทะเลาะกันแต่อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างก็งานยุ่งหรือไม่ก็ อีกฝ่ายหนึ่งจำเป็นจะต้องเดินทางไปนั่นมานี่ค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ ส่งผลให้พูดคุยกันน้อยลงความรัก รักแบบผู้ใหญ่คือรักแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องคุยกันทุกวันแต่เข้าใจกันอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในช่วงเดือนพฤษภาคมยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง บริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองได้นะคะหากท่านติดขัดมีปัญหา ลองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักนะคะเขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในบางเรื่องแต่เอาเข้าจริงๆชาวลัคนาและชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเอง มักจะแก้ไขกับปัญหาได้ด้วยตัวเองเสมอนะคะแต่อยากจะให้ท่านนั้น ขอคำปรึกษาจากคู่ครองนะคะในบางเรื่องท่านจะได้คำแนะนำดีๆค่ะ เอาล่ะมาที่สุขภาพของท่านกันบ้างสุขภาพของท่านในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะหากที่ผ่านมาท่านใดที่ป่วยไข้ไม่สบายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ท่านจะเจอหมอดีได้ยาดีจะค่อยๆหายดีในที่สุดนะคะสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแข็งแรงดีแต่อยากจะให้ท่านนั้นดูแลสุขภาพไปด้วยนะคะถึงจะมี อา อาการไม่สบายอยู่บ้างก็เป็นอาการเล็กๆน้อยๆปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวหรือไม่ก็อาจจะปวดหัวตัวร้อนแต่เดี๋ยวก็หายค่ะ ส่วนทางด้านของการทำบุญถ้าท่านมีโอกาสได้ทำบุญนะคะแนะนำให้ท่านทำบุญบ่อยๆทำบุญในรูปแบบใดก็ได้ท่านสะดวกทำในรูปแบบใดทำได้เลยค่ะแต่อยากจะให้ท่านทำบุญบ่อยๆนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกุมทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีค่ะ